ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
วันนี้ผมมาพร้อมกับปืนยี่ห้อใหม่ยี่ห้อหนึ่งซึ่ง จริงๆแล้วมันมันก็เข้ามาในตลาดบ้านเราก็พักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับบางคนก็ยังสงสัยกับยี่ห้อนี้อยู่ต้องเท้าความก่อนครับเจ้ายี่ห้อนี้ชื่อยี่ห้อ SPECNA ARMS นะครับ SPECNA ARMS เนี่ยจริงๆแล้วเท้าความเดิมๆเลย บริษัทยี่ห้อเนี่ย เป็น บริษัทของโปแลนด์นะครับแต่ว่ามาระยะหลังอ่ะเขา โอ อี เอ็ม เข้าใจคำว่า โอ อี เอ็ม ใช่ไหมให้โรงงานจีนโรงงานหนึ่งผลิตให้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ผลิตเฉยๆบางคนจะบอกว่าจีนไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่ว่าโรงงานอ่ะเข้ามา คิว ซี เองนะครับคือเหมือนกับผมไปจ้างให้โรงงานโรงงาน A ผลิตให้นะครับผมก็ต้องการว่าชิ้นงานที่ออกมาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตามมาตรฐานที่ผมต้องการโอเคไหมคราวนี้ SPECNA ARMS เนี่ยก็จะออกมาหลายโมเดลละ แล้วก็โมเดลที่ ธรรมดาเนี่ยด้วยราคาของเขาที่มีระบบอย่างที่หลายๆคนจะเห็นว่า SPECNA ARMS เนี่ยจะมีไอ้เจ้าระบบวงจรไฟอยู่ระบบ gate ของมันนะครับซึ่งราคามันจะกระโดด แปดเก้าพันแล้วคราวนี้ด้วยความว่าเศรษฐกิจเนี่ยช่วงเนี้ย มันก็กำลังกลับมาโตนะแต่ว่าคือด้วยความที่ว่า กระตุ้นผู้เล่นเขาก็มีมองว่า SPECNA ARMS ตัวธรรมดาเนี่ยก็จะจับตลาดบนของเขานะครับ จับฝั่งยุโรปจับฝั่งผู้เล่น อีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเกรดอีกเกรดหนึ่งที่เราที่เราจะคุ้นเคยกันเมื่อก่อน Bell ก็จะมีอะไรมี low cost ใช่ไหม SPECNA ARMS ก็เลยออกตัว low cost มาแต่บอกเลยนะชิ้นงานไม่ใช่ Bell นะครับ ดีกว่ากันเยอะนะ ไม่อยากบอกว่าโรงงานไหนผลิตให้ซึ่งเคยแพรมภาพให้ดูแล้วทีนึงถ้าใครตามผมตอนไปโรงงานจะเห็นว่าผมเคยเคยแพรมภาพยี่ห้อเนี้ยโผล่โผล่มาทีนึงแล้วนะซึ่งคนก็งงว่าไอ้ยี่ห้อนี้คืออะไรอะไรเนี่ยมามาดูกันเจ้า SPECNA ARMS นะครับอ่าเจ้าตัวนี้จะเป็นตัว low cost เขาจะแบ่งออกเป็นสองเกรดอีกนะครับใน low cost เขาก็จะมีตัว Core นะครับ Core กับ Flex นะครับวันนี้เราจะรีวิวเจ้าตัว Core ก่อน จะใช้คำว่า preview แล้วกันรีวิวคงต้องไปยิงให้ดูแต่ว่าขอขออนุญาตนิดนึงนะตาตาข้างขวาผม ใช้ไม่ได้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอมิถุนาผ่าแล้วเดี๋ยวคงใช้ได้แล้ว ผมใช้มือซ้ายยิงก็เลยต้องใช้ตาซ้ายเล็งเพราะมันปืนยาวใช่ไหมพอผมประทับปุ๊บผมเล็งปุ๊บเนี่ยมือมือซ้ายผมไม่นิ่งสู้มือขวาไม่ได้ไงก็เลยทำไม่ได้แต่ถ้าเออมีคนถามว่าทำไมปืนสั้นทำได้ปืนสั้นผมเล็งอ่าผมผมยิงด้วยมือขวาแต่ผมเล็งด้วยตาซ้ายได้อย่างนี้โอเคไหมก็ประมาณนั้นนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเจ้าตัว Core ก่อน Core ที่เขาส่งอ่าส่งมาให้ preview เนี่ยจะมีตัวสามตัวคือเจ้าตัว อ่าโค้ดเขาจะเป็น ซี โอ อ่าตัว เอส เอ ซี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่าความแตกต่างระหว่าง Core กับ Flex ต่างกันยังไงนะครับซึ่งซึ่งทั้งตัวเนี่ยเป็น low cost เหมือนกัน body เป็น body พลาสติกต้องใช้คำว่าไนลอนนะครับมันจะเหนียวกว่าพลาสติกธรรมดานะครับมันเหนียวอ่ะเดี๋ยวได้เห็นชิ้นงานคุณจะรู้เลยว่างานดีมากนะครับเมื่อเมื่อโปแลนด์มาคุมจีนผลิตเนี่ยงานออกมาค่อนข้างดีนะครับมามาดูกันก่อนเจ้าตัว Claw จะเป็น Core เนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวหลักก็คือจะเป็นพวกตัวธรรมดาพวก เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ธรรมดาอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าตัวจะไม่แพงมากแต่เจ้าตัว Flex เนี่ยจะเป็นเหมือนเจ้าตัวแต่งนะครับไม่ไม่ใช่แต่งข้างในเป็นถึงแต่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 ง body ข้างนอกนะครับก็จะมีพันท้ายเป็นอย่างงู้นพันท้ายประกับเป็นประกับอ่าอะไรที่เขาดังๆกันอ่ะอ่ารางคีมอสรางอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับเจ้าตัว Flex จะเป็นแบบนั้นส่วนเจ้าตัว Core ก็จะเป็นพวก เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ็ม สี่ ไอ สี่ ซี คิว บี อะไรพวกเนี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูแพ็กเกจเขาก่อน แหมที่โปแลนด์ผลิตเนี่ยชิ้นงานดูน่าเล่นเชียวนะเห็นไหมเห็นไหม แพ็กเกจเขาค่อนข้างสวยนะครับอ่าดีเอาออกมาดูหรูหราตามมาตรฐานโปแลนด์เลยนะครับเฮ้ย ไม่นานใช่ไหมโรงงานครับไม่นานยี่ห้อคุณจะมีอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะก็เขาก็จะมีบอกเลยตึ๊ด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 แล้วเจ้าตัวนี้ มันเป็นแบบเดียวกับ Gen สามคืออะไรนะเป็นแบบเดียวกับ Gen สามคือสามารถถอดสปริงออกตูดได้โอเคป่ะ บอกเลยนะเจ้าตัว Core กับ Flex เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ ถ้าถ้าเป็นมือใหม่ที่อ่า ชอบตัวแต่งนะก็จะซื้อตัวแต่งไปเลยนะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี้แต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่ชอบตัวธรรมดาก็จะเป็นตัว Core นะครับอ่าก็จะเป็นตัวธรรมดาพวก เอ็ม สี่ หนึ่ง อะไรนี้มาดูกันเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ตัวตัวปืนแล้วกันนะเปิดกล่องคุณจะเจอปืน magazine นะครับแล้วก็ User Manual แบบออนไลน์อ่ายิงบาร์โค้ดนี่ปุ๊บแล้วคุณก็จะเข้าไปดู User Manual ของเขาได้ว่าเป็นยังไง อ่าเพื่อลดปัญหากระดาษถูกไหมมี User Manual ออนไลน์แล้วมีอะไรอีกมีแคตตาล็อกให้โอเคป่ะมีแคตตาล็อกให้ไปดูแล้วกันว่าตัว เอส เอ โค้ดที่ขึ้นด้วย เอส เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม อันนั้นคือตัวทำตัวปกติของเขาซึ่งจะมีวงจรเกตอะไรมาด้วยอะไรพวกเนี้ยติดมาด้วยนะครับอันนั้นเป็นตัวนั้นราคาจะค่อนข้างโดด แปดเก้าพัน นะประมาณนั้นนะครับนี่แล้วก็จะมี จุดเด่นของเขาคือเขาจะมีสปริงมาให้นะสปริง เอ็ม เก้าสิบ เดี๋ยวเรามามาคุยกันเรื่องสปริงนะครับ มาดูกันเกี่ยวกับเจ้าตัวเดี๋ยวจะไล่ทีละตัวเลยนะ เจ้าตัว SPECNA ARMS คอนะครับ ซี ศูนย์ หนึ่ง ซี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นอะไร ซี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นเจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ตัวธรรมดาแต่ท้ายให้ท้ายเคนมาคุณหรือยังว่ายี่ห้ออะไรคุณหรือยังคุณหรือยังนะครับนะโอเคนะมาดูกันนะครับชิ้นงานก็จะเป็นอย่างนี้งานตัว body เป็นพลาสติกแม้กระทั่งแกนมันท้ายนะครับเป็นพลาสติกแต่ไม่ใช่พลาสติกของแกงเป็นพลาสติกไนลอนแข็งนะครับ แข็งบอกเลยว่าแข็งนะครับอ่าตัวลายจะเป็นอย่างนี้เราก็ตรงตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับนะเป็นโลหะจุดที่เป็นโลหะก็ควรเป็นโลหะก็เป็นโลหะนะครับ magazine เขาโอ้สวยงามเป็นแม็กโมมาให้เลยโอเคไหมนะอันนี้ตามมาตรฐานของโปแลนด์เขานะครับโอเคป่ะนะ งานเขาก็ค่อนข้างดีนะครับนะมาดูกันก่อน ปึ๊บ มามีตัว ซี โอ ศูนย์ หนึ่ง นะแล้วก็ ซี โอ ศูนย์ สาม ซี โอ ศูนย์ สาม ก็จะเป็นตัว ตัว ไอ เอส นะครับเป็นราง ไอ เอส โอเคไหมมีรางให้มีกริปมือให้โอเคหรือเปล่านะอ่า มีศูนย์หลังศูนย์หลังเป็นพลาสติกแต่ว่าล่าสุดนี้เราเรามาคุณบาสมาบ้านผมแล้วเขามาดูขอดูปุ๊บเขาก็จะเห็นแล้วโอ้โหเฮ้ยเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างดีนะครับนะงานตัวมันมันมันก็ไม่ได้เบาหลงเหลงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนักแบบไร้สาระมากนะครับนะน้ำหนักกำลังดีนะบอกเลยนะครับอ่า body เป็น body เอ บี เอส นะครับนะงานกำลังดีบอกเลยว่าไม่ใช่เบาแบบต้องติ้งติ้งต้องอ่ะเป็นเบาแบบกำลังดีอ่ะนะมามาดูกันต่อนะครับบอกเลยว่า เบลปวดหัวแน่เจอนี้แต่ว่าราคาราคาก็แพงกว่าเบลนะครับแต่ว่าก็เล่นได้ราคาอยู่ สี่ห้าพัน นะครับมาตรฐานโปแลนด์โอเคเปล่านะพูดย้ำๆเดี๋ยวมีคนเขาว่า <laughs> โอเคมาดูกันต่ออีกตัวหนึ่งอ่าตัว ซี ศูนย์ สี่ นะครับนะตัวคอศูนย์สี่คอศูนย์สี่ก็จะเป็นตัว ซี คิว บี โอเคไหมเห็นไหมอ่าเจ้าตัวคอก็จะเป็นตัวตัวตัวธรรมดานะครับเป็นตัวประมาณนี้นะครับนะชิ้นงานคือถ้าคุณมองง่ายๆคือคุณมองมอง frame นี้นี่นี่มองมอง frame ล่างคือตัวเดียวกันเขาเปลี่ยน frame บนนะอ่าถอดหูหิ้วออกใส่ศูนย์หลังคุณไม่ยี่ห้ออะไร เขาไม่ให้พูดไม่ให้พูด บอกเลยว่าดีงานดีโอเคไหมนะครับนะแล้วก็เหมือนใน Gen สามอุ้ยหลุดหลุดแล้ว Gen สาม คือบางครั้งนี่นะ มายืนตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยบางทีผมก็แอบตลกนะมีคนไปเทียบยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้ซึ่ง มันคือ โอเคป่ะไม่อยากพูดโอเคไหมคือบางทีจะหัวเราะก็เกรงใจอ่ะเกรงใจโอเคป่ะไม่รู้ไม่ผิดไม่ว่ากันนะมาดูกันนะครับเจ้าตัวคอตัวคอเป็นยังไงนะอ่ ดูในภาพประกอบโอเคไหมนั่นแหละคือสามารถถอดสปริงออกตูดได้นะครับเดิมๆแกะกล่องมาเนี่ยเจ้าตัวคอเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบฟุตต่อวินาทีตามมาตรฐานโปแลนด์เขาหนึ่งจูลโอเคไหมไม่ให้เกินนั้นมากนะครับแต่บางทีอยากเล่นที่บ้านไม่อยากแรงมากนะครับพื้นที่ประมาณสิบเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยเขาก็ถอดเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว เอ็ม เก้าสิบ ของเขาที่เขาให้มาโอเคไหมมีแถมมาด้วยในกล่องนะครับคือถอดเดี๋ยวจะหาว่าโมมาถอดให้ดูว่าถอดง่ายขนาดไหนเริ่มต้นนะครับนี่จะจับปืนตั้งอย่างนี้ดึงตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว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 ถ้าเป็นตัวเฟกเดี๋ยวจะไปถอดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับดึงดึงนี้ตรงๆนะก็เลื่อนมันท้ายออกโอเคไหมจริงๆเวลาใส่แบตคุณก็ใส่ตรงนี้เขาไม่มีแบตให้นะคุณไปหาแบตลิโพมาใส่นะใส่แล้วเสียบไปตรงนี้โอเคจากนั้นนะครับมามาดูกัน มาดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวแกะกันสดๆแกะสด โอเคป่ะ ไขควงปากแฉกนะครับ ตัวยาวนะครับเสียบเข้าไปนะครับนะบอกเลยว่าคือคือคือมันมันง่ายอ่ะ พอมันง่ายปุ๊บอย่างเงี้ย จบเลยเดี๋ยวขอเล่นก่อนมองไม่เห็น พวกคุณนี่ก็ใช้คนตามไม่ดีโอ้โหนะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปว่าเฮียไม่ไม่ได้ว่าเฮียครับไม่ได้ว่าเฮียใช้มาเลยครับ <laughs> สาวได้เดี๋ยวพี่ติ๊กเป็นฟ้องโอเคไขไขออกก่อนเห็นไหมง่ายๆเลย นะไขน็อตตรงนี้ออกนะครับนะ ตึ๊ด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 ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมยกขึ้นออกมาแล้วเดี๋ยวนะเทน็อตกับไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับนะ คือ เจ้าเจ้าตัวเนี้ยจุดเด่นคือเหมาะสำหรับมือใหม่ นะครับมือเก่าก็เล่นได้หรือทำเป็นปืนสนามก็ได้นะครับนะ อยากแรงก็แรงได้อยากแรงกว่านี้ผมแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าตัว เขาเรียกอะไร เดี๋ยวขอเทก่อนไม่หลุดไม่หลุด อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ torque นะครับแล้วก็อ่าข้างในไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากคือคือมันจบมาแล้วอ่ะคือโรงงาน คิว ซี มาแล้วนะครับถ้าถ้าคุณไม่ได้คิดจะแรงมากก็เดิมๆก็เล่นได้นะจะลดความแรงก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวขอขอเอาเอาเจ้าตัว ตัวแก๊สออกก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคมานะครับนี่ เจ้าตัวนี้ออกมานี่เอาเจ้าตัวนี้ออกมาตัวนี้นะครับ ออกจากแกนมันท้ายนะครับเอาออกมาปุ๊บแล้วคุณก็เลื่อนเจ้าตัวแกนมาท้ายออกแกนมาท้ายเนี่ยเป็นพลาสติกแต่เป็นพลาสติกไนลอนนะไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะ ดูซะนะว่ามันไม่ใช่พลาสติกกองแกงเดี๋ยวจะบีให้ดู นะ ผมว่าผมแข็งแรงพอนะ ถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาผมสามารถบีบให้แตกได้ พลาสติกอันนี้เหนียว เหนียวอ่ะไปดูต่อจากนั้นนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดไอ้ magazine ก่อน นี่เห็นไหม คุณก็เนี่ยแล้วก็หาหกเหลี่ยมหนึ่งตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหกเหลี่ยมอ้าหกเหลี่ยมตัวใหญ่ผมไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ตึ๊บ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 บางทีนั่งนั่งซ้อมปืนบนโต๊ะเนี่ยเราก็ ทำนู่นทำนี่บนนี้เราก็ วางไม่เรียบร้อยโอเคนะครับนะนี่เสียบหกเหลี่ยมเข้าไปกด บิด โอเคไหม นี่สปริงออกมาแล้ว โอเคไหม โอเคป่ะคุณก็เอาเอาสปริงแรงขึ้นหรือเอาสปริงเบาลงใส่เข้าไปถึงเวลาใส่ก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบง่ายๆเลยนะดู ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวขอเล่นก่อน <laughs> ใช้แต่คนตาไม่ดีของผมอีกแล้ว นะพวกคุณนี่ใจร้ายยังเลย ใช้แล้วก็ไม่ซื้อผม <laughs> โอเคใส่บิดคลิกเข้าล็อกอะ โอเคไหมแค่นี้เองอ่ะอ่ะดูภาพนิ่งประกอบอย่างที่ผมแกะให้ดูในภาพนิ่งนะครับโอเคไหมอย่างนั้นนะครับเออจุดที่อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงคือพอมันเป็นพลาสติกเนี่ยปัญหาที่เรื่องที่ว่าพันท้ายไอ้ตรงตรงเวลาคุณใส่สายเนี่ยสายตรงเนี้ย พันท้ายมันอ่าถ้าเป็นตัว body เหล็กอะตรงนี้ชอบไปกัดไปกัดสายมัน นะ โปแลนด์เข้ามา คิว ซี ถึงขั้นถึงขั้นการผลิต โอเคไหมนะเราก็จะได้ของที่ มีคนคอยตรวจสอบงานให้เรานะ โรงงานนี้ก็ไม่ใช่กระจอกนะโรงงานนี้โรงงานดีนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อว่าโรงงานอะไร นะ ตัว เอ็ม สี่ โรงงานนี้ผลิตให้แต่ตัว ตัว เอ เค นี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ายังยังไม่เห็นของนะแล้วก็ เขาเขาไม่พูด <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นนะครับโอเคจากนั้นก็ใส่นี่แอบมาให้เข้าไป นะครับนะใส่น็อตเข้าไปใส่น็อตเข้าไป ปึ๊บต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 ึ๊บนะครับขันมาดูภาพภาพประกอบอย่างที่เห็นโอเคไหมเอ่อบูท บูทก็เป็นบูทโลหะแล้วนะ ฝาลูกสูบเหล็กนะครับนะแล้วก็เอ่อเจ้าตัว พลาสติกทั้งหลายตัวหัว nozzle อะไรพวกเนี้ยถึงแม้มันจะไม่ใช่หัวที่เป็นโลหะนะแต่ว่าของมันก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างค่อนข้างเหนียวนะครับคุณเห็นชุด hop เห็นไหมชุด hop ตอนเป็นยี่ห้อตัวเองไม่อยากจะบ่นนะตอนเป็นยี่ห้อตัวเองนี่ไม่เห็นไม่เห็นทำเอ่อ หรือว่ามันเป็นเฉพาะในตัวทดสอบวะ นะคือเขาใส่ใส่ใส่ไอตัวท่อยาวมาไม่ถึงปากกระบอก ยี่ห้ออะไรนะเอ๊ะพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมบอกอีกเดี๋ยวเฮียว่าเฮียว่าเอาไม่เอานะก็คือคือพอพอมาคุมการผลิตปุ๊บชิ้นงานก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ บอกเลยว่าเขา เขาค่อนข้างซีเรียสนะครับ งานเขาต้องออกมากริป ก็อย่างที่เห็นคุณต้องมาเห็นตัวจริงอ่ะงานกริปมากนะ โอเค เดี๋ยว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 อธิบายต่อแล้วแล้วแล้วก็เดี๋ยวอ่าค่อยขันค่อยมานั่งขันน็อตต้องมานั่งเล็งน็อตก่อน โอเคไหมอย่างชิ้นงานไหนที่เห็นโอเคไหมสามรุ่นนี้เป็นรุ่นคอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามามาดูตัว Flex กันนะ แล้วก็มีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดู โอเคป่ะ ของดีราคาถูก ราคาที่เท่าไหร่แล้วตัวตัว low cost สี่ถึงห้า x x x โอเคไหม นะสำหรับมือใหม่ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ไปหาแบตเตอรี่มานะจะใช้เป็นปืนสนามก็ได้บอกเลยว่าใช้ปืนสนามก็ได้ เพราะว่าของเขาไม่ธรรมดาแล้วก็ความแรงขนาดนี้นะสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบหรือถ้านายสนามจะ จะจะไม่อยากให้ปืนมันแรงมาก ก็ลดความแรงก็เปลี่ยนสปริงนี่นะใส่ไปสปริงตัว เก้าสิบ ก็วิ่ง M ใส่สปริงตัว เอ็ม เก้าสิบ ก็จะวิ่งอยู่ที่ สามร้อยฟุตต่อวินาทีจบเลย โอเคป่ะ ปืนก็จะทนขึ้นอีกเยอะเลยนะโอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเจ้าตัว Flex กันนะ ขออภัยเฮีย ที่ ผมรีวิวช้านะครับเพราะเอิญช่วงสองสามวันนี้ที่ผ่านมามันมีงานเข้ามา นั่นแหละแล้วก็ขออภัยที่ยิงให้ยิงให้ดูไม่ได้เพราะว่ามือซ้ายไม่นิ่งบอกเลย มือซ้ายไม่นิ่งไม่อยากจะเป็นมาตรฐานให้เฮีย เดี๋ยวคนบอกโอ๊ยปืนไม่ไม่แม่นเลย เดี๋ยวรอตาขวากลับมาก่อน สิบหกมิถุนาผ่าตา โอเคไหมตาผมจะกลับเป็นปกติแล้ว และคราวนี้มาเจอกัน โอเคไหมหมันไส้มานานแล้ว <laughs> โอเคนะ แล้วมีดีๆจะรีวิวรีวิวให้ดูอีก โอเคนะสวัสดีครับ